สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาตัดต้นกล้วยเพื่อไปห่มให้ต้นไม้ที่ปลูกที่โคกหนองนานะคะ ต้นกล้วยนี้จะปลูกที่ซอกกำแพงค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะตัดไปห่มให้ต้นยางนาต้นไม้แดงนะคะ เพราะว่าปลูกไว้ฝนทิ้งช่วง 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ต้นยางนาที่ชอบน้ำเนี่ยก็น่าจะแห้งใบแห้ง ถ้าเราไม่รดน้ำแล้วก็หาใบกล้วยไปห่มให้เนี่ย ก็อาจจะแห้งตายก็ได้นะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนก็จริง วันนี้นะคะ วันที่ 20 มิถุนายน 2564 ผ่านไป 2 อาทิตย์ฝนก็ยังไม่ตกเลยนะคะ รอให้ฝนตกฝนก็ไม่ตก ก็เดี๋ยวครบ 2 อาทิตย์แล้วที่ฝนไม่ตก ก็ต้องไปรดน้ำให้ต้นไม้ พอรดเสร็จบางต้นที่แห้งนะคะ ใบแห้งเนี่ยก็จะเอาต้นกล้วยใบกล้วยไปห่มให้นะคะ นี่ที่โคกหนองนานะคะ แม่มะลิซ้อนก็เอาน้ำรด นี่จะเป็นต้นยางนา ใบแห้งแล้วค่ะ ใบแห้งก็หวังว่าเขาจะรอด คอยดูว่าเขาจะฟื้นไหม ก็จะรดน้ำแล้วก็ห่มใบกล้วยให้ เพื่อรอให้ฝนตก ผ่านไป 2 อาทิตย์แล้วถือว่าแล้งนะคะ ฝนไม่ตกเลย แดดกล้า แดดแรงมาก ขนาดบริเวณรอบๆนะคะ จะมีต้นกระถิน ต้นสะเดา แล้วก็ต้นไม้อื่นๆ เป็นร่มให้ก็ยังแห้ง ใบแห้งหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือความเขียวเลย รดน้ำแล้วก็เอาต้นกล้วยใบกล้วยห่มให้ เพื่อให้มีความชุ่มชื่นบ้าง รอฝนที่จะตกลงมา ต้นกระถินงามมาก ต้นกระถิน ต้นตะโก ต้นสะเดานะคะ ไม่ต้องรดน้ำ แล้วดินบริเวณรอบๆขอบบ่อเนี่ย จะเป็นดินเหนียว ถ้าฝนตกนี้เหนียวหนึบเลยค่ะ แล้วถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็จะแห้งแล้วก็แข็ง รดน้ำลงไปนะคะ ต้นละ1แกลลอนเนี่ย จะดูดซึมได้เร็วมาก ดูดซึมได้เร็วมาก แม่มะลิซ้อนก็จะไปตักน้ำในบ่อนะคะ มารดน้ำในบ่อนี้ก็จะเริ่มแห้งแล้ว เพราะว่าฝนไม่ตก2อาทิตย์ แต่ก็ พอได้ตัก ใส่แกลลอนมารดน้ำ ไม่มีระบบน้ำหยด ไม่มีระบบ ลากสายยางมารดไม่มีนะคะ ใช้แกลลอนใช้แรงล้วนๆ ใช้แกลลอนตักแล้วก็หยอดเอา ก็ลูกชายก็มาช่วยนะคะ ก็คนที่รดเป็นหลักก็จะเป็นลูกชาย แม่มะลิซ้อนก็ดูต้นไหนที่แห้งใบแห้ง ก็พยายามรดแล้วก็ เอาใบกล้วยห่มให้เขา ต้นกล้วยใบกล้วย ต้นกล้วยใบกล้วยตัดมา2ต้นนะคะ ก็จะทยอยห่มให้เขา เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้าไปอีก ก็จะตัดไปอีกสัก2ต้น ต้นกล้วยที่ซอกกำแพงหลังบ้าน สำหรับต้นสะเดาต้นตะโกนี้จะงามมาก ทนแล้งมากเลยค่ะ สะเดากับตะโกเนี่ย สะเดาตะโกพยุงยางนาเนี่ยทนแล้งมาก ไม่ใช่สิคะ สะเดา ตะโก พยุง สักทอง แล้วก็ประดู่ จะทนแล้งมากนะคะ แต่ว่าต้นยางนาเนี่ย ค่อนข้างจะชอบน้ำ ชอบที่ชื้น ดังนั้นแม่มะลิซ้อนมาปลูกที่โคกก็ต้องทนุถนอมหน่อย ก็รดน้ำแล้วก็หา ต้นกล้วยใบกล้วยใบไม้ห่มให้เขา ผักชายาคะน้าเม็กซิกันที่บ้านในเมืองอำเภอเมืองนะคะ ก็จะงามมาก รดน้ำทุกวันก็งาม แม่มะลิซ้อนก็หัก ไอ้ยอดชายานะคะ มาห่มให้ต้นไม้ ใบไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ ใบไม้มีประโยชน์ วัชพืชมีประโยชน์นะคะ ช่วยในการห่มดิน ห่มต้นไม้ เราเพียงระวังไม่ให้เถาวัลย์พันเท่านั้น แดดกล้ามากนะคะ เนี่ยขนาดมีป่ากระถินนะคะเนี่ย แดดก็ยังทะลุป่ากระถินลงมา ก็หิ้วรถ ลูกชายก็หิ้วนะคะ เต็มแกลลอน แม่มะลิซ้อนหิ้วไม่เต็มแกลลอนหรอกค่ะ หิ้วไม่ไหว ก็แกลลอนก็ประมาณครึ่งนะคะ ก็หิ้ว2มือแล้วก็มาหยอดรถ ไป แล้วก็เทใส่ท่อ PVC ด้วย ค่อยๆรด ค่อยๆหยอดนะคะ แล้วก็เทใส่ท่อ PVC ดินจะซับน้ำเร็วมากนะคะ ดูดซับน้ำเร็ว ต้น ยางนานะคะ ก็จะอยู่กับติดกับท่อ PVC นะคะ ใบก็จะแห้งหมดแล้ว นั่นนะเห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนไม่ได้ซูมกล้องลงไปนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องไกลๆ ก็ไม่ได้ซูม ก็รดไป รดต้นละ1แกลลอน รดต้นละ1แกลลอน ไปเอาน้ำในบ่อมารด นั่นแหละค่ะ น้ำน่ะก็โดนใบของยางนานะคะ เห็นไหมคะ ยางนาก็ใบแห้ง แล้วเรามาดูผลกันอีกประมาณสัก2อาทิตย์ ดูว่าเขาจะฟื้นไหม แม่มะลิซ้อนก็พยายามนะคะ พยายามรด ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ลงแรงมากกว่านะคะ ก็ซื้อต้นยางนา ซื้อต้นประดู่ ซื้อต้นไม้มาแล้วก็มาปลูก รดน้ำก็ปลูกประมาณ 80 ต้นรอบขอบบ่อ ไม่ถึง100ต้น แล้วก็เอา ต้นกล้วยใบกล้วยห่มให้นะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้เขา ก็จะลองทดลองดูว่าเขาจะรอดไหม ก็หวัง ให้เขารอด แล้วก็
ต้นยางนาฝั่งนู้น
บนบานศาลกล่าวสวด
อาทิตย์ที่แล้วนี้อาทิตย์ก่อนนี้มันแห้งเนาะเหมือนมันตายมันฟื้นขึ้นมาละ
บนบานให้ฝนตกเร็วๆถ้าฝนตกลงมาเนี่ยดินก็จะชุ่มทั้งหมด
ยอดเขียวอันนี้ถ้าเราร
แต่นี่ฝนไม่ตกนะคะ
ดรอฝนมันก็จะฟื้นเหมือนกันไม่ตาย
ฝนไม่ตกก็สงสารต้นไม้ สงสารมากเลยค่ะ ก็พยายามรดแล้วก็ห่มให้ แดดก็ร้อน แดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ แล้วก็ ดูไม่ออกหรอกค่ะ ว่าต้นไหนอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีท่อ PVC เสียบแล้วก็เป็นเครื่องหมายไว้นี่ก็ ลำบากเหมือนกัน ก็จะหาต้นไม้ไม่เจอ อันนี้ก็ต้นยางนาเช่นกันนะคะ ยางนาต้นนี้นะคะ เขียวขึ้นบ้างเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว ฝนก็ทิ้งช่วง2อาทิตย์เช่นกัน เมื่อช่วงเดือนพฤษภานะคะ ช่วงปลายเดือนพฤษภาฝนก็ทิ้งช่วง2อาทิตย์ ทำให้ยางนาต้นนี้ แห้ง แล้วแม่มะลิซ้อน2อาทิตย์ที่แล้วก็มารดแล้วก็ รดรอฝน พอฝนตกลงมาไม่น่าเชื่อนะคะ จากใบที่แห้งทั้งหมดก็เขียวขึ้นมา เขียวขึ้นมาเหมือนไม่ตายนะคะ ก็รดน้ำเขาไว้ ก็รอสัก2-3ปีนะคะ รดน้ำช่วยเขา ก็ยัง หน้าหนาวเนี่ยก็ยังคิดเลย ว่าถ้าน้ำในบ่อแห้งเนี่ย ก็คงต้องเอาน้ำประปาที่บ้านใส่แกลลอนมาแล้วก็รดนี่ค่อยๆหยอดน้ำก็ซึมลงเร็วมากนะคะ ค่อยๆหยอดลงไป ค่อยๆหยอด หยอดเสร็จก็ห่มใบกล้วยให้เขา นะคะ ก็เดี๋ยวสัก2อาทิตย์นะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะมาดู ว่าเขาจะฟื้นไหม ถ้าฝนไม่ตกนะคะ อาทิตย์หน้าก็จะมารดน้ำอีกรอฝนฟ้าอากาศให้เขาตกลง ให้ต้นไม้ได้รับความชุ่มชื่นแล้วก็ราก เขาจะได้หยั่งลงดินนะคะ ต้นสะเดาต้นตะโกนี้แข็งแรงอดทนมากไม่ห่วงเลย สำหรับต้นไม้ที่เรานำมาปลูกซื้อมาปลูกเนี้ย ต้องรด ถ้าฝนไม่ตกแม่มะลิซ้อนก็จะมารดทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะตัดต้นกล้วยมาห่มให้เขา ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ